เปิดวาร์ปลูกสาวคนโตพี่หมื่นแม่การะเกดในละครพรหมลิขิตเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่โดนจับตามองสำหรับนักแสดงสาวซีนภัทรากรบุษราคำวดีที่มารับบทแม่แก้วลูกสาวคนโตของพี่หมื่นและนายแม่การะเกดในละครเรื่องพรหมลิขิตและในวันนี้ก็จะพาทุกคนมาเปิดวาร์ปสาวซีนเกิดเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2538 เป็นพี่สาวคนโตในบรรดาพี่น้อง 3 คนจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทยและระดับปริญญาตรีจากคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเอกการแสดงและการกำกับการแสดงเข้าสู่วงการโดยมีผลงานชิ้นแรกคือภาพยนตร์เรื่อง Love Say Hey อยากเซว่ารักเธอ ตามด้วยละครเรื่องแรกคือเรื่องวัยแสบสะแหรกขาดทางช่อง 3 หลังจากนั้นก็มีผลงานละครเรื่อยมาโดยทั้งหมดเป็นละครของทางช่อง 3 ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสายลับจับแอปตุ๊กตาผีซ่อนเงารักพยากรณ์ซ่อนรักเมียจำเป็น 18 มงกุฎสะดุดเลิฟนอกจากผลงานการแสดงแล้วอีกเรื่องที่สาวซีนเป็นที่รู้จักและเป็นที่สนใจก็คือการเป็นแฟนกับ เพื่อนคณินชอประดิษฐ์พระเอกของช่อง 3 อีกคนนั่นเองค่ะ